นี่ไงแป๊บเดียวตาย นี่ไง โอ้โห โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับปืนลูกซอง KV บอร์ดไซนะครับ และผมจะมาลองเล่นชุดแปลง Jack Jawbreaker ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่น3นี้ ก็ถือว่าดีเหมือนกันที่มีชุดแปลงปืนของภาคเก่าๆบ้าง เพราะชุดแปลงปืนซีซั่นก่อนๆมักจะมาเฉพาะปืนภาคใหม่เท่านั้น ส่วนคุณสมบัติชุดแปลงนี้จะเปลี่ยนปืนจากลูกซอง 12 เกจให้กลายเป็นปืน Battle Rifle ครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกัน และก่อนอื่นเราก็ต้องปลดล็อกชุดแปลงกันก่อน วิธีปลดล็อกก็จะอยู่ใน quest รายสัปดาห์นะ จะอยู่สัปดาห์ที่ 2 ก็เหมือนเดิมทำอย่างน้อย 5 quest และเหมือนผมจะทำเสร็จไปแล้ว 2 quest ทำไปตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลย เรามาเริ่มทำกันเลย ผมเหลือ 3 quest สินะ quest แรกก็เป็นอันนี้แล้วกันQuick Scope ฆ่า 30 คนด้วย Battle Rifle ที่แนะนำโอเค แล้วเข้าไปลุยกันเลย มาลุยกัน Quick Scope สินะ โอเค เฮ้ย โอเคได้ 2 โอ้กระสุนหมด โอ้ โอ้โห โอ้โห แล้วลูกซองมันก็ดิฟมาหาผมเลย เฮ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ รอดได้ยังไง ลูกซองอุ้ย รอดรอดรอดอุ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด โอ้ มันไม่เห็นผม <laughs> ไปเช็คสายตาหน่อยเพื่อนแบบนี้ โอเค โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ฮะ โอ้ฟัก โอ้กระสุนหมดมอบเลยแบบนี้ โอ้ ชิตมีอีกตัวไหมเนี่ย อ๋อฮะโอ้โหสโมกกินคนไหมเนี่ย ชิต โอ้ได้อีก โอ้ยกระสุนกระสุนโอ้โหฮะผมกลายเป็นอะไรไปวะเนี่ย โอ้ชิต หลบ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  โอเค โอเค quick scope เราเสร็จละ เสร็จไปแล้ว1 quest quest ที่ 2 ก็จะเอาเป็นข้างล่างนี่เลย สังหาร 20 คนโดยเล็งผ่านศูนย์เล็งด้วยลูกซองที่แนะนำและต้องใส่ suppressor ด้วยก็เก็บเสียงนั่นแหละ quest ที่ 3 ผมก็จะเอาเป็นอันนี้ ส่วน quest 3 ผมจะทำพร้อมๆกับ quest 2เลยนะ เพราะไอ้ quest 3เนี่ยก็แค่สังหาร 10 คนในระยะไกลด้วย KV Broadside ก็แค่แต่ง KV Broadside ให้เป็น sniper เก็บเสียงแค่นั้นแหละ เราก็ทำ2 quest ไปพร้อมๆกันได้ละ มา KV Broadside ฉบับ sniper เฮ้ย โอ้เออฮะ โอเค กระสุนที่ผมใช้จะเป็นกระสุนระเบิดนะ มันจะได้เพราะมันจะได้ตายง่ายๆ ฮะ แค่นี้ก็ long shot เหรอ โอเค โอ้โห37 เมตร สวย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ดักอะไรเนี่ยเพื่อน ฮะ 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 กระสุนระเบิด 2 นัดไม่ตาย เฮ้ย เป็นไปได้ เอ้ย โอ้ ได้หัวไปหนึ่งหัว แล้วทำไมผมมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย มาเกิดเขตศัตรูด้วย เออ นี่ต้องไปนี่นะ <laughs> เพื่อน โอ้ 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 double kill เฮ้ย กระสุนหมดก่อน เอ้า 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 spawn อย่างเชี่ยเลยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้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  quest ระยะไกลเราเสร็จไปละ เหลือ quest เล็งยิงสินะ เล็งยิงก็เอาชุดแปลงอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอ้า โอเค เสร็จหมดละ เฮ้ย ก่อนไปขอสักตัว ขอสัก อ๋อ ออกดีกว่า ออกดีกว่า ชุดแปลง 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 ใส่เลย นี่ไง ขอดู detail หน่อย fire rate ก็เพิ่มไป 100% เลย recoil ก็คุมง่ายขึ้น ระยะ damage ก็เพิ่มขึ้น โอ้โห ระยะไกลเพิ่มแบบ 800% damage ส่วนต่างๆ ก็เพิ่มไปหลัก 100% เลยอะส่วนข้อเสียก็จะ hip fire ยิงยากขึ้น และความคล่องตัวส่วนต่างๆ ก็ลดลง อ่ะ เราลองไปทดสอบปืนกัน ขอเช็คปืนหน่อย แบบนี้ แม็กก็จำนวนกระสุนในแม็กก็มี 20 นัดเองเหรอ จะพอใช้ไหมเนี่ย iron sight ก็ เฮ้ย iron sight ผมว่ามันเล็งง่ายอยู่นะ เล่นแบบไม่ใส่ scope ยังได้อะถ้าเราไม่ยิงตัวไกลๆอะนะ อ่ะ เรามาลองยิงกัน โว้ เฮ้ย ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ากี่นัดตาย 1 2 3 เฮ้ย โดนอก 3 นัดตาย แล้วถ้าลองยิงหัวล่ะ 1 2 หัว 2 เม็ดแตก โอ้ ส่วน fire rate ก็ ค่อนข้างช้าอยู่นะ แต่แลกมากับ damage ที่แรงก็ถือว่ารับได้ เราเข้าไปดูของแต่งกันดีกว่า ของแต่งที่ผมใช้ก็แบบนี้เลยนะ ผมจะไม่ใส่ optic นะ เพราะว่า iron sight เดิมๆมันเล็งง่ายอยู่แล้ว และผมก็ไม่ได้จะเอาไปยิงไกลขนาดนั้น แต่เสียดายตรงที่เพิ่มกระสุนไปมากกว่านี้ไม่ได้นี่แหละ เราเข้าไปลุยกันดีกว่า อย่า มาปืนก็ แบบนี้เอง go โอเค สวย เฮ้ย ใส่กระสุนก่อน โอ้โห ขอปาสโมกเข้าไปก่อน โอเค ไม่มี โอ้โห โอ้ ได้2 What โอ้โอ้เดี๋ยว มาไงเนี่ยฮะ โอเค damage ปืนนี้ก็จัดจ้านเอาเรื่องอยู่นะ นี่ไงแป๊บเดียวตาย นี่ไง เฮ้ยกระสุนหมดครับ ขอไปแล้วนอก โอ้โห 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 อู้ โคตรเอาปืนเนี้ย โอ้โห แต่โดนลูกซองสกัดดาวรุ่ง ไปไหนครับ เอ้ย ระเบิด โอ้โห ดีนะที่ใส่ perk เฮ้ย เดี๋ยว มันเยอะจังอะ เปิดให้หมด เปิดให้หมด <laughs> เดี๋ยวลืมกดอีก ผมเป็นคนที่ชอบลืมกด killstreak มากเลย อู้ เข้าหัว เกิดฝั่งนี้แล้ว อู้ ระยะไกลเขาเอาเรื่อง อู้ มันจะติด meta ไหมเนี่ยปืนเนี้ย ว่ามีโอกาสติด meta ได้สูงนะ อู้ ดูดิ โคตรแรง ยืนนิ่งทำไมครับ เฮ้ย เอ้า กระสุนหมด โอ้โห ผมไม่ได้เอากล่องกระสุนมาด้วย ได้เวลาวิชามีด ฮึบ เอ้า วิชามีดไม่โดน เฮ้ย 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 โอ้ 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ฮะ โอ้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  mortar แล้ว challenge อะไรเสร็จไปอีกวะเนี่ย ปืนนี่แบบลั่นช้าแต่ damage ก็ แรงเอาเรื่องอะ โอ้โห โอ้โหไม่น่าวัดเลย โอ้โหหลังรถก็เอาได้นะครับ อู้ reload เร็วๆหน่อย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เอาไปไหนละ โอ้โห ต้องการจังหวะดีๆโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเยอะจัง ส่วนเรื่อง recoil ก็ คุมได้อยู่นะไม่ได้ดีดอะไรขนาดนั้น โอ้ยตายดิแบบนี้ โอ้โหเข้าหัวทุกเม็ด โอ้โหเข้าหัวอีกแล้ว เฮ้ย เอาอันนี้ปิง ปิง ใส่ โอ้โห โอ้โห ฮึบ ฮึบโอ้โหอันนี้ผมหลบอยู่ในบ้านแล้วยังโดนอีก โอ้โหเข้าหัว โอ้ โอ้โหแรงผมว่ายังไงในอนาคตน่าจะโดน nerf นะเอาจบ โอเค โอ้โห55 kill ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับชุดแปลงใหม่นี้ผมว่ามันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแต่ที่ว่าไปนั่นแหละกระสุนแอบน้อยไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบาย